แวบแรกนะครับผมแวบแรกที่เห็นนะเมื่อขับรถอยู่บนถนน เห็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมแบบนี้ คิดว่าเครื่องหมายนั้นเตือนหรือบอกอะไรเรา ดูจากคลิปนะ คลิปเนี่ยดูดิขับรถไปนะเจอเครื่องหมายนี้แล้วผมก็งงทีแรกนะเอ้ยกูย้อนศรเปล่าวะเฮ้ยชะลอความเร็วหรือเปล่าวะคือว่ามันต้องงงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เห็นบ่อยๆนะบางทีอ่ะ เอาผมเชื่อว่าหลายคนน่ะแล้วดูจากคอมเมนต์ในคลิปรีวที่ผมลงไปอ่ะ คือไม่รู้นะ อ่าที่รู้มีตอบแม่นๆอยู่มีแค่คนเดียวนะนะตอนเนี้ยในคอมเมนต์นะในคลิปรีวนะฝากไปดูด้วย ความหมายของเจ้าสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผม คือ ให้เราอะลดความเร็วชะลอความเร็วและระวังนะข้างหน้าให้ทางคนหรือรถ ที่ขวางทางอยู่ไปก่อน หัวใจสำคัญที่เครื่องหมายนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะอยู่ตาม ชุมชนหรือว่าทางข้ามอะไรพวกนี้ที่เป็นทางม้าลายหรือว่าให้คนข้ามหรือให้รถข้ามจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะผมเชื่อหลายคนไม่รู้ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมีประโยชน์นะแล้วก็จะได้เป็นความรู้ผมเชื่อแหละผมเชื่อเลยใครจะไม่เก่งจะจำได้ทุกเครื่องหมายหรอกแต่เครื่องหมายหลักๆทั่วไปอ่ะอย่าได้พลาดและควรจะต้องรู้ อ่าแต่เคสอย่างเงี้ยคือผมหมายถึงว่าเครื่องหมายเนี้ยมันไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆหรือว่าเราไปตามทางหลักๆมันไม่ค่อยเห็นอ่ามันจะเห็นเป็นอยู่ตามทางชุมชนในสังเกตดูได้ โอเคครับผม